กลางนครวารีเมืองแห่งเวทน้ำมีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ไม่มีบ้านไม่มีครอบครัวไม่มีแม้แต่เวทมนต์ชื่อของเธอคือลานาเธอมองสายน้ำราวกับมันจะตอบเธอกลับเสียงกระซิบลึกลับ
เจ้าคือหนึ่งในสายน้ำ
ในค่ำคืนนั้นเวทมนต์ประหลาดอยู่ๆก็เกิดขึ้นในร่างกายเธอโดยไม่ทราบสาเหตุและโชคชะตาก็เริ่มเปลี่ยนไป เช้าวันใหม่แต่ในใจของลานายังสั่นไหวจากสิ่งที่เธอได้ยินเมื่อคืน เช่นเคยเธอยังมาแอบดูที่โรงเรียนฝึกเวทแต่วันนี้ต่างไปเล็กน้อยโลกของเวทมนต์ดูไม่ไกลเกินเอื้อมอีกต่อไป เมื่อเธอจะโรดนิ้วลงกับดินสายน้ำตอบสนองเคลื่อนไหวราวกับเข้าใจ
นั่นใครนะ
เสียงตะโกนทำให้เธอต้องหนีแต่ในใจกลับเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น ลานาหนีเข้าไปในแอบในตรอกเสียงลึกลับพูดกับลานา
ลานาเรายังอยู่ตรงนี้ฟังเรา
ลานาหยุดนิ่งมองแสงสะท้อนในน้ำใต้เท้า
กดติดตามกดกระดิ่งรับชมตอนต่อไปใน EP 2